ปิดหรือยังคะเฟิร์สมีเรื่องจะถามค่ะ
ยังค่ะเออเชิญก่อนนะคะเชิญก่อนนะคะ
เออ เออขอบคุณค่ะทำไมทำไมมันดูร้อนๆแล้วก็มืดจังเลยอะคะ
เชิญก่อนเลยค่ะ พอดีโครงการของเรานั้นรักโลกค่ะเลยประหยัดไฟ
อ๋อ
เออประหยัดไฟเฉยๆไม่มีอะไรเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ นี่เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างโครงการนะคะของเราก็จะโครงการของเรานะคะก็จะเป็นแกรนเดโคนครปฐมค่ะก็จะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะสองร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรค่ะมีขนาดที่ดินห้าสิบหกตารางวาค่ะแล้วก็มีห้าห้องนอนสามห้องน้ำค่ะสามที่จอดรถอันนี้จองเลยไหมคะ
อ๋อ เออคือจะถามว่า เซ็นทรัลนครปฐมไปทางไหนเหรอคะคือหลงทางอะค่ะ
เออ เอาไม่ได้มาดูบ้านเหรอคะ ไม่
เปล่าค่ะ
ไม่ได้มาดูบ้านเหรอ
มามาถามทางเฉยๆอะค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะโอเคโอเคโอเคงั้น ฝาก เก็บทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวไปก่อน